สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาพามาดูโกดังยางนะเพื่อนๆนะยางญี่ปุ่นนะเพื่อนๆจะมีทั้งโตโยนิโตะนะครับนิโตะ เอส ดี นิโตะสี่ศูนย์ เอส ญี่ปุ่นนะครับนิโตะมาเลนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ มีทั้งเบอร์สองห้าห้าห้าสิบนะครับสิบแปดนะครับสองห้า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 สิบแปดสองหกห้าหกศูนย์สิบแปดนะเพื่อนๆนะ มีทุกตัวนะเพื่อนๆยางญี่ปุ่นยางมาเลนะเพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากใส่ยางใหม่กลับบ้านต่างจังหวัดสงกรานต์นะครับปีใหม่เทศกาลอะไรอย่างนี้ทักเข้ามาได้นะครับราคาพิเศษนะเพื่อนๆยางนิโตะสี่สองศูนย์ เอส ดี นะเพื่อนๆสองหกห้าหกศูนย์ สิบแปดนะเพื่อนๆ ปียี่สิบสองนะครับเพียงชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะเพื่อนๆโตโยนะครับปียี่สิบสองนะครับเพียงชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะเพื่อนๆนะถ้าปียี่สิบสามจะเป็น สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะเพื่อนๆนะ นิโตะก็จะราคาปียี่สิบสองนะครับสองหกห้าหกศูนย์ สิบแปดราคาเส้นละ หกพัน นะเพื่อนๆ นี่นะครับที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆทักเข้ามาได้เลยนะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับนิโตะนะครับอันนี้ก็ปียี่สิบสามนะเพื่อนๆนะ สนใจยังไงนะครับทักเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสนใจยางตัวไหนนะครับยางญี่ปุ่นยางมาเลนะเพื่อนๆนะ ตัวสูงนะครับยีราฟแคะก็มีนะเพื่อนๆนะ นี่ครับตัวไหนสนใจยังไงทักเข้ามาได้นะครับผมหรือเข้าไปที่เฟซโกเต้ยรังสิตนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณครับ